คุณผู้ชมคะนาทีนี้คู่จิ้นสายหญิงหญิงที่กระแสมาแรงแซงทุกทางโค้งในวงการบันเทิงไทยบ้านเรา ก็ต้องขอยกให้กับคู่ของพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสกันเป็นเลยค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้สองสาวคู่จิ้นอย่างพี่หลิงหลิงกับน้องออมเองนะคะ ได้รับความสนใจจาก FC แฟนคลับนะคะ เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังสองสาวนะคะโกอินเตอร์ดังไกลไปถึงต่างประเทศอีกแล้วด้วยเหมือนกัน ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับของเธอเนี่ยมีทุกเพศทุกวัยนะคะ ทั่วทุกสารทิศไปแล้วในตอนนี้ หากใครนะคะที่เพียงแค่ว่าพูดชื่อของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักค่ะคุณผู้ชมคะเพราะพวกเธอโด่งดังเอามากๆ และทุกๆครั้งนะคะณตอนนี้เองสองสาวค่ะพี่หลิงหลิงกับน้องออมของเรานะคะ ออกมาโพสต์คลิปอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นโมเมนต์ที่พวกเธออยู่ด้วยกันเนี่ยมักจะมีแฟนๆนะคะ เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ล่าสุดนี้นะคะ ก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้เนี่ยมีบุคคลที่ 3 เข้ามาอยู่ในเฟรมนี้ด้วยคุณผู้ชม ถึงขั้นกับทนไม่ไหวนะคะ เมื่อเห็นช็อตที่น้องออมกรณ์นภัสของเราเนี่ยจะหอมแก้มพี่หลิงหลิงคุณผู้ชมนี้ช็อตดังกล่าวนี้เลยนะคะ น้องออมเนี่ยก็หอมแก้มพี่หลิงหลิงคุณผู้ชม บอกเลยว่าทั้งน่ารักทั้งหวานปะปนกัน ส่วนทางด้านพี่หลิงหลิงของเราเนี่ยก็เสียอาการนะคะเขินอายเป็นอย่างมาก และอีกหนึ่งคนนะคะที่อยู่ร่วมเฟรมนี้ด้วย ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพี่แต้ว ณฐพรนั่นเองคุณผู้ชมค่ะงานนี้ก็ทำเอาพี่แต้วของเราเนี่ยถึงกับทนไม่ไหวรีบพุ่งหน้าเข้าไปทันทีนะคะ เพื่อจะหอมแก้มพี่หลิงหลิงเป็นเพื่อนน้องออมกรณ์นภัสค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าช็อตดังกล่าวนี้ทำเอาแฟนคลับที่กดเข้ามาดูแล้ว หาทางออกกันไม่ได้จริงๆ คุณผู้ชมหลงในความน่ารัก ความละมุนนะคะของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างมากมาย ทั้งบอกนะคะว่าหลิงหลิงเขินจริงนะน่าไม่ใช่แค่พี่แต้วที่เป็นผู้ประสบภัยนะ คนดูอย่างเราก็เป็นเหมือนกันนะคะ เจ้าแม่นาคีคือผู้ประสบภัยท่านใหม่ คนที่ฟินสุดนะคะ คือพี่หลิงปะคะดูมา 20 นาทีแล้วค่ะคลิปไม่จบสักที โอ้โห ต้องบอกเลยว่าแฟนๆเนี่ยแซวกันอย่างต่อเนื่องจริง ๆ เลยนะคะ ทั้งบอกอีกว่าจุ๊บจริงไม่จริงไม่รู้ รู้กอดจริงค่ะ ดูจบแล้วค่ะลงคลิปต่อไปได้เลยนะคะทำไมคลิปยาวจังเลยครับ ผมนี่ดูทั้งวันเลยครับนะคะ พี่เปิดตัวเลยเหรอคะ โอ้ยนะคะคอนเทนต์ไรเนี่ยเอาอีกลูกเอาอีกแม้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าช็อตดังกล่าวนี้ของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสของเรานะคะ สะเทือนโซเชียลเอามากๆนะคะ เมื่อถูกปล่อยออกมาทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยลมแทบจับกันเลยเมื่อเห็นช็อตดังกล่าวนี้ เพราะต้องบอกเลยนะคะว่ามีทั้งความหวานความน่ารักนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยมันละมุนไปหมดเลยจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ